อ้าวยังมีซีดลุ้นอังเปล่าครับผมนะอังเปามาหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหจัดไปแล้วผมคูณสิบห้าร้อย
To hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอผมม้าม่วงเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะจัดไปเลยกับทุนสองร้อยกับ Fortune OX นะครับผมนะ เมื่อนี้ก็มาขอเบียดเริ่มต้นที่ห้าเท่านั้นนะผมไปกันเลยยาวๆครับผมสามสิบรอบ โอ้โหเบียดห้าว่าไงเนี่ยกล่องเงินจัดไป โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับผมนะอ้าวตรองสวยๆจัดไปแล้วครับผมบวกส้มเบาๆครับผมนะ สวยงามกันไปเลยกับเงินรางวัลก่อนโตหนึ่งร้อยสองบาทนะผม เชดเคยังมีทองเช่นเคยครับผมนะจัดไปกันอีกแล้วครับผมนะกับเงินรางวัลก่อนโตหนึ่งร้อย โดดไปเลยสิครับผมนะโอ้โหไม่โดดครับผมนะ อ้าวอะไรกันครับเนี่ยเช็ดเค ส้มเช่นเคยผมนะอ้าวจัดมาส้มอีกแล้วผมนะ ส้มเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือโดดไปสิครับผมนะ มันต้องอย่างนี้สิพวก โดดไปสวยๆงามๆหน่อยสิ เช็ดเค กล่องเงินว่าไงครับผมนะเรียบร้อยดีหรือเปล่าโอ้โหได้วายมาสรองตัวผมนะ รับไปเลยกับเงินรางวัลก่อนโตหนึ่งร้อยยี่สิบมาบาทนะผม ยาวๆกันไป โอ้โหเช็ดเคยังมีครับผมอังเปล่า ตามมาด้วยพระทัดเบาๆครับผมนะ มันต้องมีอีกสีโอ้โห อังเปาไหม อ้าวทองครับผมเป็นทองเลยครับผมนะเรียบร้อยดีครับเงินรางวัลก้อนโตร้อยห้าสิบครับผม ริวริวริว เจ็ดที่โดดไปอีกแล้วผมอ้าวสวยงามไปเลยครับผม สมเช่นเคยสมเบาๆครับผมนะ ส้มมาอีกแล้วผมนะส้มคูณสิบหรือเปล่าส้มคูณสิบเรียบร้อยดีครับผม คูณสิบจัดไปเลย เจ็ดที่เงินรางวัลสรุปเพื่อมีการสรองลอยหาสรีบครับผม อ้าวยังมีสิทธิ์ลุ้นอังเปล่าครับผมนะอังเปามาหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหจัดไปเลยครับผมคูณสิบห้าร้อย ยาวๆกันไปผมเป็นเงินรางวัล super mega ครับผมมา ตัวแพงตัวแรกของวันนี้ อ้าวอังเปากับปลาทรัดเช่นเคยผมนะจัดไปเลยเสื้อผมถุงเงินแล้วก็กล้องเงินเบาเปล่า เฉือนเฉือนเฉือนอ้าวสวมอังเปามาตรอเนื้อผมนะ มาอีกหรือเปล่าทองจัดไปเลยครับผม โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเช่นเคยหนึ่งร้อย คอนคิวเลอร์ คอนคิวเลอร์ว่าไง อ้าวส้มจัดไปเลยครับผม รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดโอ้โหเกลือผมนะ ไม่เป็นไรเพิ่ม bet ไปเลยครับผม bet สามสิบครับผม โอ้ยทองจัดไปอีกแล้วผมบวกอังเปานิดหน่อยครับผมนะ เงินรางวัลก้อนโตหกร้อยสามสิบครับผม อืออะไรกันวะอ้าวจัดไปกล่องเงินอีกแล้ว กล่องเงินอีกแล้วแบบนี้ก็ตามมาด้วยส้มสิครับผมนะมันจะไปยากอะไรก็เรียบร้อยกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะโอ้โห คูณสิบมาแล้วครับผมนะส้มแบบนี้ก็จัดไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับเงินรางวัล super mega ครับผม คอนคิวเลอร์ครับผมนะโอ้โหอังเปาก็มา มาอีกสี่เบือน เขียดขี้ไหลไปหรือเปล่าผมโดดไปสวยๆงามๆแบบนี้ โอ้โหเปิดมาเป็นส้มตัวแรกครับผมนะไม่เป็นไรครับผมยังมีอีกลุ้นไปอีกเช่นเคยยังเป็นโอ้โหดอกนี้เป็นกองเงินนะผมนะขอเต็มเต็มได้หรือเปล่าโอ้โหกองเงินไม่มาเลยครับผมไม่เป็นไรเราไปลุยกันเรื่อยๆผมนะป้าตรัสมาครับผมนะ ไหลมาแบบนี้โอ้ยเงียบเหมือนเดิมครับผมไปอีกรอบเช่นเคยดอกนี้เป็นทองครับผมนะ ทองต้องมาแล้วแบบนี้อ้อ เกลือยับยับกันไปเลยผมดอกนี้ยังเป็นกองเงินวนกลับมาที่เดิมครับผมนะ ได้วายไปสองตัวแบบนี้ก็รับไปเลยสิครับผม เงินรางวัลก้อนโตเจ็ดร้อยห้าสิบเบาๆครับผมนะ เฮ้ เชดหมดรอบไปแล้วครับผมนะ ไม่เป็นไรเพิ่มเบียดเป็นห้าสิบครับผมนะอีกสิบรอบสรี โอ้โหทองจัดไปบวกปลาตรัดนิดหน่อยครับผมนะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นอังเป่าเช่นเคยไหลไปเลยครับผมดอกนี้เรียบร้อย คุณสริปจัดไปเต็มเต็มครับผม โอ้โหห้าพันเบาเบาครับผมนะ เงินรางวัล super mega แพงสุดตอนนี้ก็อยู่ที่อั่งเปาห้าพันครับผม คอนคิวเลอร์แบบนี้กล้องเงินสวยๆงามๆกันไปเลย จัดไปผมกับเงินรางวัลก้อนโตหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบครับผม โอ้โหเกลือไปเลยครับผมนะเกลืออีกเช่นเกลือผมนะโอ้โห จัดไปผมทองบวกปลาทันนิดหน่อยครับผมนะ เพชรเค อะไรกันวะ จัดไปอีกสิบรอบครับผม อ้าวโหอะไรวะอ้าว เช็ดทองก็ไม่ได้ครับผมนะไม่ได้อะไรเลยอาจ้า อาเช็ดเช็ดจ้า โอ้โหอะไรกันวะ เกลือยาวๆกันไปเลยครับผมนะโดดว่าดอกนี้ ดอกนี้ก็เกลืออีกแล้วครับผมนะ โอ้โห เบ็ดร้อยกันไปเลยครับผมนะเทสโดยมือผมนี่เองครับผมโอ้โหเปิดมาสมตัวแหลก ไม่เป็นไรไหลกันไปตลอดครับผมนะ อ้าวแตกหมื่นไปแล้วนะผมเงินรางวัลสะสมลืมดูผมโอ้โห ทองมาปิดงานแน่นอนดูทรงแบบนี้ รับไปเลยผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตสามพันบาท ผมมีขอจบไว้สำหรับนี้ดีกว่าผมคอยว่ากันใหม่จังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หมาม่วงด้วยนะครับผมนะมื่อนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับผม